เอาแล้วบัดที่นี่พี่น้องครับสิพาพี่น้องไปหูจักชื่อจริงนามสกุลจริงเพราะว่าหลายท่านหลายคนยังบ่ทันได้หูจักชื่อจริงนามสกุลจริงเด้หูจักแต่ว่าเฟื่องฟ้าวราพรบัดที่นี่ขอถามน้องเฟื่องฟ้านะครับว่าชื่อจริงนามสกุลจริงนี่ชื่อว่าจังไดนามสกุลหยังอีหล่ะ
ค่ะ เฟื่องฟ้าอ้วนสิมมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อครีม เด็กหญิงเฟื่องฟ้าอ้วนสิมมานะคะ
อ๋อ เด็กหญิงเฟื่องฟ้าอ้วนสิมมา ชื่อเล่นชื่อครีม
แมนค่ะ
เอา
คอรออีมอครีม
เอาบ่ได้ซื้อเฟื่องฟ้าสมอ
เฟื่องฟ้านี่ซื้อแท้ ซื้อพ่อแม่ตั้งไห้
เอาพ่อแม่ตั้งให้
อันครีมนี่กับแม่พ่อแม่ตั้งไห้ยิ
อ๋อแต่ว่าซื้อเล่นนี่ก็ซื้อครีม
ค่ะ
เอา แสดงว่ารายการนี้เป็นเป็นเป็นรายการแรกที่หูจักซื้อครีม
คือหนูอ่ะ
ซื้อ เออเราซื้อครีมนี่คนหูจักบ่บ่ค่อยหลายเด้
ค่ะแมนกสิมีแบบ
เออ
อ่าบางคนที่เอิญค่ะจังน้องเบลน้องแม็กน้องแม็กวัชรพลนี่ก็อยู่วงโปงลางด้วยกันนะคะ
เออ
ช่วงนั้น แล้วก็
อ๋อแม่กวัชรพล
มันกะ เฮ็ด cover นำกัน
ก็คือ
กับอาจารย์นี่แหละค่ะลงช่อง
ก็คืออยู่อยู่ในช่วงช่วงเดียวกันช่วงช่วงนั้น
แมนค่ะอยู่ช่วงนั้นแล้วก็
ครับ
ก็เอิญครีมพี่ครีม
เออพี่ครีม
พี่ครีมอาจารย์ก็เอิญครีม
ครีม
ครีม
เออ
อ่าอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ที่บ้านบ้านที่บ้านเกิดหนูอ่ะ
บ้านเกิด
ก็เอิญครีม
อืมบ่หูนี่จังว่า คนเตอส่วนหลายคนก็ติดปากตาเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้า
ค่ะฟอฟออย่างนี้ค่ะแมนค่ะอันนี้
เออ ฟ้อฟ้ออีกว่ะ ฮะ
ก็เลยแบบว่าเป็นเป็นที่มาของชื่อเลนหนูอ่ะชื่อเลนที่แบบว่าพ่อแม่ตั้งให้เลยกะครีม
อ๋อ ครีม